นี่พี่ยังมีความเป็นพ่อของลูกอยู่ไหมเนี่ย
ผมไม่เคยนึกเลยว่าพอเจอรักแรกอีกครั้งจะต้องเห็นเธอตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
พี่จะทิ้งทั้งลูกทิ้งทั้งไม้ไปดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องดึงเสื้อแล้วต้องรีบไปแล้วเนี่ย
โอ๊ยเดี๋ยว
เธอคงต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต่อจากนี้ไป
คุณชายใช้คะประชุมบอร์ดกำลังเริ่มแล้วนะคะ
คุณช่วยเช็คข้อมูลของผู้หญิงคนนี้หน่อยนะครับว่าเขาพักแถวไหน
รับทราบค่ะคุณชาย
จีอัน คุณพ่อกับคุณแม่ทิ้งจีอันไปเที่ยวต่างประเทศกันสองคน แล้วยังให้น้องสาวดูแลลูกตัวเองเฉยเลยอ่ะ
ฉันจะไปเที่ยวกับพ่อกับแม่ด้วยครับ
ช่างเถอะ อยู่เล่นกับน้าแล้วกันเนาะ ไป ได้ค่ะคุณผู้จัดการ เดี๋ยวไมค์รีบแก้ไขรายงานส่งให้คืนนี้เลยนะคะ
ไม่
อ้าวใช้ คุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
มาทำงานเนี่ยต้องพาลูกน้อยมาด้วยเลยเหรอครับ ชื่ออะไรครับ
เชียนครับ
ไหนตัวนี้พลังเท่าไหร่
นี่คือแลนกอสครับ
โห นี่ มาพักอยู่บ้านหลังไหนเหรอครับ
หลังโน้นค่ะ
โหจีอันชนะอีกแล้วอ่ะ
เย้ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่แล้วตัวนี้ ดีไหม โอ้ อันนี้แพ้แล้ว
ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอคุณอีก ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาเล่นเป็นเพื่อนจีอันอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งย้ายมาอยู่ข้างๆบ้านมายอ่ะ ถ้ามายมีอะไรผมช่วยก็บอกได้เลยนะครับ
ไม่ต้องหรอก ไม่รบกวนคุณจะดีกว่าค่ะ
มายต้องดูแลเด็กคนเดียวแบบนี้นี่ลำบากน่าดูเลยนะครับ
แต่พ่อเขาไม่ยอมพาไปด้วยนี่คะ ไมค์ไม่มีทางเลือกนี่ จีอัน เล่นนานแล้วนะ การบ้านยังไม่เห็นทำเลย
การบ้านภาษาอังกฤษมันยากมากเลยอ่ะไม่อยากทำครับ
ไปทำเลยครับ เดี๋ยวไม่มีส่งนะ
โอเคครับ เดี๋ยวมาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ครับ
จีอันอย่ากดสิ ยังไม่ได้ save เลย
ช่วยเช็คกับคอมให้หน่อยเวลาเราถามว่าราคาเท่าไหร่ต้องพูดภาษาอังกฤษว่าแบบไหนครับ
แป๊บหนึ่งนะ นู่นไงเพื่อนจีอันมาแล้ว ไปถามเพื่อนดูสิ
สวัสดีครับ อยากถามอะไรเหรอครับ
ช่วยทำการบ้านให้หน่อยเวลาเราถามว่าราคาเท่าไหร่ต้องบอกภาษาอังกฤษว่าแบบไหนครับ
นี่ครับ
ก็
ดีจังเลยอ่ะ จีอันดูสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษมากเลย
ผมเห็นจีอันอยากให้ช่วยเรื่องภาษาอังกฤษนะครับก็เลยศึกษาหาข้อมูลมา
How much is the ice cream?
ไมค์ที่ผ่านมาชัยเอาแต่สนใจเรื่องงานจนไม่ได้สนใจความรู้สึกของไมค์ในตอนนั้นน่ะชัยอยากจะขอโอกาสแก้ตัวกับสิ่งที่ตัวเองทำพลาดไปครับ
นี่ชัยกำลังจะบอกว่า
ไมค์ไม่ต้องกังวลนะชัยจะดูแลจีอันให้เหมือนกับลูกตัวเองเหมือนกัน
แต่จีอันไม่ใช่
เอาจีอันมาคืนพี่ได้ละ
ไม่ได้ครับผมจะไม่อนุญาตให้จีอันอยู่กับพ่อที่ไร้ความรับผิดชอบแบบคุณ เที่ยงครับเรียกผมคุณพ่อเลยนะครับ
อย่าเพิ่งเรียก ชายเข้าใจผิดแล้วค่ะ จีอันเป็นลูกของพี่ชายไมค์เอง พี่ชายไมค์ไปเที่ยวต่างประเทศกับพี่สะใภ้อ่ะ ก็เลยฝากให้ไมค์ช่วยดูแลจีอัน
พี่ชาย ใช่ครับ เก็บของครับ